สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ก็จะเอาเจ้า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ของผม ตู้แอร์คันนี้นะครับ ไปตัดหญ้าที่ปาล์มสวนปาล์มแปลงเล็กของผมนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขับจากบ้านเนี่ยไปสวนเนี่ยประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะเออ ก่อนที่เราจะออกรถนะครับ เราก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่า รถ อ่าน้ำในหม้อน้ำพักมีไหมน้ำมันเครื่องขาดไหมนะครับ เช็คลมนี่ครับ เช็คหม้อน้ำพักขาดไหม แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คลมนะครับ ว่าลมอ่อนหรือเปล่าสี่ล้อเท่ากันไหมนะครับจระบีเนี่ยอัดไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอัดวันนี้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปถึงสวนปาล์มผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะว่าก่อนตัดหญ้าเป็นยังไง แล้วก็หลังตัดหญ้าเป็นยังไงครับ รับชมเลยครับ อ่าตอนนี้ผมก็มาถึงสวนนะครับปาล์มปาล์มแปลงเล็กแล้วนะครับ ที่จะตัดปาล์มนะครับ เนี่ยจะตัดบนร่องตรงนี้ครับ ข้างๆยังไม่ตัดนะ เพราะว่า จะเอาไว้คลุมดินช่วงนี้ ช่วง หน้าร้อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน แปลงนี้มีทั้งหมด อ่าหกแถวนะครับ แถวหนึ่งยาว สี่สิบต้นนะครับ นี่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตู้แอร์นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ยาวไปข้างหลังนู่นเลยนู่นครับ สี่สิบต้นยาวไปข้างหลังแล้วก็มีหกแถวนะครับ อันนี้คือแถวที่สองนะครับ เมื่อกี้แถวที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะ พาเดินดูก่อน ตรงนี้ก็จะตัดหมดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วเดี๋ยว ตัดเสร็จ จะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ตรงนี้คือเป็นแถวสาม เห็นไหมครับ เพราะว่า ตอนตัดเนี่ยคงไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพราะว่า มาคนเดียวแล้วก็ ต้องคอยระวังรถไถเดี๋ยวจะหล่นไปในคูอย่างเงี้ยครับ เพราะคูนี้ กว้าง เจ็ดเมตร ลึกสามเมตรนะครับ อันตราย อันนี้แถวสี่นะครับ แถวสี่ นะฮะ แถวสี่ ตรงนี้ตรงทางเดินหญ้าก็เริ่มรกแล้ว ผมสั่งลูกรังมาถมแล้ว เขายังไม่ว่างมาถม เวลาหน้าฝน จะได้เดินสะดวก รถยนต์เข้าสะดวกนะครับ มีสายเมนสักสายนะครับ สะดวกในการดูแลแล้วก็ขนส่ง ปุ๋ยนี่แถวห้านะครับ ขนส่งปุ๋ย ขนส่งปาล์มออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้ก็คือแถวที่หก นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดจากแถวแถวที่หกก่อนเลยอ่ะผมพาไปดูแถวที่หก เนี่ยตัดหญ้าเรียบร้อยมันจะได้เวลาเดินก็ไม่ต้องกลัวงูกลัวอะไรไม่ต้องหญ้าบาดหน้าแข้งด้วยนะครับ อ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่ม ตัดแถวที่หก ก่อน แถวที่หกแล้วก็ตัดข้างหลังแล้ววนไปแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หก นี่คืออายุปาล์มนะครับ ปาล์มสองปี สองปีสามเดือนนะครับสองปีสามเดือน พัน ซีลาดมิเลเนียมนะครับ ซื้อตอนปาล์มถูกฮะตอนผลผลิตปาล์มถูกต้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับเมื่อสองปี สิบเดือนที่แล้วเอ้ยสองปีสามเดือนที่แล้วนะครับเพราะ ผมซื้อมาผมปลูกแปลงนี้ ตุลาตุลาหกสองลงปลูกนะครับวันที่หกตุลาหกสอง ตอนนี้ก็สองปี สองปีสามเดือนนะครับ เดี๋ยวเรา เดินกลับไปที่รถไถกันนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำงานกันแล้วตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนแต่ก็มีลมนะครับ ถ้าไม่มีตู้แอร์คงแย่เลยแหละ <laughs> โอเคเดินขึ้นรถไถก่อน อ่าเนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่ท้ายร่องเลยนะ อยู่ท้ายร่องเลยตอนนี้นะครับเนี่ยครับอยู่ท้ายร่องเลย นะครับ บรรยากาศภายในรถนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ ขับไปเนาะแล้วก็ให้เพื่อนดูกันว่า หนึ่งร่องเป็นยังไงแล้วก็จะไปบรรยายไปด้วยเนาะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะ อ่าเนี่ยครับ ข้างๆนี่ยังไม่ตัดก่อนนะรอให้เข้าพฤษภามิถุนาค่อยตัดเอาไว้คลุมดินนะครับ เนี่ยฮะ ก็อยู่ในห้องโดยสารติดแอร์ก็สบายนะครับ ไม่ร้อนไม่โดนฝุ่นนะครับปลอดภัยจาก เอ่อต่อสัตว์มีพิษต่างๆนะครับ แต่ว่า ผมก็กลัวอย่างหนึ่งนะเอาตรงๆเกิดแล้วมันหล่นน้ำมันจะออกยังไงยังนึกอยู่เลย ก็กลัวต้องระวังเวลาตัดใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ ไปดูข้างหลังฝุ่นเต็มเลยไหมฮะ แถวเนื้อครับ ไปไปหนึ่ง กลับหนึ่ง เท่ากับว่าแถวอย่างเงี้ยเปิดอกอย่างเงี้ย ไปกลับสองรอบอะครับ ก็เหมือนที่บอกครับอ่าแปลงนี้ยาวสี่สิบต้นนะครับ เนี่ยยาวเนี้ยสี่สิบต้น แล้วจะมีตรงกลางฮะ ยี่สิบต้นเนี่ยจะมี ถนนตัดตรงกลางเอาไว้เวลาขนปาล์มออกมาขายนะครับ ก็คือแปลงนี้จะมีหัวกลางท้ายที่เป็นถนนสายเมนนะครับ รุ่นเห็นเห็นกระป๋องนู้นหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวผม ตัดตรงกลางแล้วพอนะเพราะว่าจับโทรศัพท์มือหนึ่งพวงมาลัยมือกลัว มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูถนนสายเมนกัน อ่าเนี่ยครับถนนสายเมน จะเชื่อมต่อกันทุกแปลงเลยทุกทุกร่องเลยนะครับ อ่าเนี่ยสายเมน อ่าเห็นไหมครับสายเมน สายเมน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวตอนเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามัน ก่อนตัดกับหลังตัดเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนชมบรรยากาศในห้อง ห้องโดยสารเนาะติดแอร์ ก็สบายดี <laughs> ไม่ร้อนไม่อะไรร้อนมากครับอากาศวันนี้ ดูแดดข้างนอกนะเดี๋ยวผมเปิดประตูไปให้ดู เห็นไหมครับโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยอากาศข้างนอก ตอนนี้ผมก็จอดพักรถนะครับเปิดฝากระโปรงไว้นะครับให้ระบายความร้อนสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลืออีก สองร่องนะครับ เนี่ยเหลือร่องนี้แล้วก็ร่องนี้ สี่ร่องตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็พักรถสักประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับเพราะว่าตัดมาแล้วเท่าไหร่ ชั่วโมงครึ่งกว่าๆแล้ว นะครับ ให้เขาพักมั่งเราเหนื่อยเขาก็เหนื่อยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ ตัดหญ้าเปิดอกนะครับเสร็จทุกร่องแล้วนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเดินพาไปพาไปดูนะ ว่าความแตกต่างระหว่างก่อนตัดกับหลังตัดเป็นยังไงอันนี้นี่แถวหนึ่งที่ติดกับขนำเนาะอ่า ที่รถไถจอดอยู่นะครับ ที่ตอนตอนพักกันเนาะเนี่ยอ่ะตัดเรียบร้อยแล้วมันจะดูโล่งไปเลยนะครับ อ่า เห็นถนนไหม ต้นคลิปมีหญ้าเต็มเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็โล่งหมดแล้วเนาะอ่า เนี่ยครับ อันนี้แถวที่สอง นะครับ เห็นไหมครับ โล่งสวยเลย ส่วนข้างๆเหมือนที่ผมบอกนะเดี๋ยวค่อยมาตัดหรือฉีดยาหญ้าเวลา เข้าช่วงต้นฝนประมาณพฤษภามิถุนากรกฎานะตอนนี้ก็เอาไว้คลุมดินก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ฝนจะตกเมื่อไหร่เนาะ แปลงนี้เนี่ยถ้าสมมุติจ้างเขาตัดนะ เปิดอกแบบนี้เนี่ย แบบถูกๆแล้วนะซึ่งหายากผมตีให้ราคาถูกๆเลยนะ ประมาณสองร้อย แปลงนี้สามสิบไร่หกพัน นะครับ อันนี้แถวสามเนาะอ่าเห็นไหม จากต้นคลิปเนาะลองไปดูว่าเป็นยังไงบ้างต้นคลิปและนี่คือตัดเสร็จแล้วนะครับ อ่ะมาต่อ นะครับ หกพัน บาทนะครับถูกแล้วไร่ละสองร้อยสามสิบ สามสิบไร่สามสิบคูณสองร้อยหกพัน เมื่อวานผมเสียค่าน้ำมันน้ำมันไปประมาณ ห้าร้อยบาท เท่ากับว่า ผมประหยัดไป ห้าพันห้าร้อย เราไม่ต้องคิดเรื่องซื้อรถไถนะ <laughs> บอกไว้ก่อน อ่ะอันนี้แถวสามเอ้ยแถวสี่แถวสี่ เห็นไหมโล่งเลย นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะ ยังไงก็โพสต์ไปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเอ้ยโพสต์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 ไปใต้คลิปได้เลยนะ ผมจะได้เวลาผมทำอะไรในสวนใส่ปุ๋ยตัดหญ้าแต่งทางหรือตัดปลายังไง ผมจะได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกเนาะ จะได้เป็นแนวทางจะได้ มีไลฟ์สไตล์หลายแบบทั้งซ่อมรถทั้งทำอะไรทั้งทำสวนทั้งกินอาหารอะไรยังไงเนาะจะได้แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์กันเมื่อกี้ร่องห้านะ อ่ะ นี่ร่องสุดท้ายร่องหก อ่าถนนเรียบหมดเลยเดินก็เดินสะดวกนะไม่ต้องกลัวงูไม่ต้องกลัวหญ้าบาดเท้าอะไรอย่างเงี้ยบาดหน้าแข้งนะครับอืม อ่ะนี่ ร่องสุดท้ายร่องหกร่องที่เราเริ่มแรกกันเห็นไหมครับ อืม ก็จะดูสวยเนาะผมว่า เวลาเดินก็สบาย ส่วนตรงนี้ ข้างๆต้นปาล์มนี่เดี๋ยว ตัดหญ้าหรือจะฉีดยายังไงเดี๋ยว มาดูกันว่าจะยังไงดี ผมอยากจะฉีดหญ้านะเพราะว่าต้องการจะล้างนะพวกเถาวัลย์หญ้าลิเภาที่มันขึ้นต้นปาล์มล้างให้หมดแล้วก็จะล้างลูก แล้วก็ ปลายปีนี้คิดว่าน่าจะ ตัดปาล์มขายได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับมีลูกแล้ว เห็นไหมครับ แต่ว่าลูกเล็กก็คือกะว่า ฉีดหญ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยหรือตัด <coughs> ฉีดหญ้าเสร็จหรือตัดหญ้าเสร็จให้ลูกน้องมาล้าง เอาทลายอย่างเงี้ยออกให้หมดเลย แล้วก็พอมันออกปลายปีก็คือเป็นทลายใหญ่เริ่มขายได้นะครับอืม อ๋อคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวไปเยอะเลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องเกี่ยวกับทำสวนปาล์มไลฟ์สไตล์พวกนี้เนาะก็ โพสต์หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีคนสนใจเยอะ ผมจะได้ทำคลิป แนวแนวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดูกันอีก ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยแต่งทางตัดปาล์มอะไรก็แล้วแต่เราจะได้มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ว่า ทำยังไงกันบ้างสวนปาล์มให้มันดูดีดูสวยผลผลิตเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะได้ ทำคลิปหลายๆแนวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ